ค่ะวันนี้อยู่ช่องแยมแยมชาแนลนะคะวันนี้เราก็จะมา ทำสอน พูดไม่ถูกเลย สอนทำสระว่ายน้ำนะ แต่ แล้วก็กดไปตรงนี้นะคะ นี่แล้วก็กดตรงนี้ ก็อ่านไม่ออกหรอก กดตรงนี้นะคะ แล้วก็ กดตรงนี้นะ ตรงนี้ อันนี้เป็นที่จำเป็นเลยแล้วเราก็กดตรงนี้นะ ใช่แล้วเราก็กดตรงนี้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลืมไปแล้วลืมไป ว่ามันต้องกดตรงไหนอีกนะที่มันแบบ เอ้ยถูกแล้วค่ะอันนี้กดตรงนี้เลย แล้วเรานะคะก็กดตรงนี้เนาะอันนี้ไม่ต้องกดนะ กดเฉพาะตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะ เลื่อนลงมา คูณ10ก่อน แล้วต่อไปก็มีตรงนี้ด้วยแล้วก็กดตรงนี้นะ แล้วมันจะเห็นสองคำตรงเนี้ยตรงนี้แล้วก็ตรงเนี้ย แล้วก็ขยายขยายนะ ขยายให้เท่ากันเลยจะเอาใหญ่หรือว่าเอาเล็กก็ได้นะคะ แล้วก็เข้าไปนิดนึงนะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะ ไปกดคูณ10โอเคค่ะแล้วเราก็จะขยายเหมือนกับที่เราทำเมื่อตั้งแต่เมื่อกี้นะ เดี๋ยวก่อน หนึ่งนะคะ ทำกัน อย่าให้มันออกนอกเส้นนะ ออกนอกเส้นนี้ไม่ได้เลย แล้วเราก็เปลี่ยนสีนะคะตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนสีตรงนี้นะ นี่เป็นอันนี้นะคะ เดี๋ยว เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็กดไปอันเดิมแล้วก็กดไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้ มันก็จะเห็นคำแบบนี้นะเราก็กดเลยนะคะ นี่มันก็จะมีแบบนี้นะ อ้าวเผื่อทำออกนอกเส้นนะคะขอโทษด้วยนะคือทำก็ได้แค่นี้ นะ โอ้โหทำได้แค่นี้ก็ทำได้แค่นี้นะคะ โอ้ อันนี้ก็คือมีท่ามาใหม่นะ โอ้โคตรสวยเลยอ่ะ โอ้ยอย่าคนเราถามค่าเนี้ย บายสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแยมแยมชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบาย